กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอล่ามที ทอกะเทอ ชอกะเทอ ยอ โสภา ทอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ฐอฐาน ฐอฐานเข้ามาลองทอนำมูโท
อายา
ทอผู้เฒ่า
อินนุ่ง
นอเณร
อิมง
ดอเด็ก
อิมง
ตอเต่า ถอถุง
อิจง
ทอทหาร
ชง
ธอธง
จง
นอหนู บอใบไม้
วะอุ
ปอปลา
อาจำผู้จำดัง
ผอผา
อาปะรอทำไง
ผอผา
อาปะรอทำยี
อะไรไม่ใช่แล้ว เอาฟอฟัน
อาปะรอทำยี